ซ้ำ
เสร็จแล้วครับเป็นไงฮะเมื่อกี้ก็เก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะนี่ก็มาอีกนะเริ่มตากเริ่มอะไรกันแล้วนะตากกันอีกรอบหนึ่งก็ได้ประมาณสัก100นะ
เนี่ยค่ะ
100 200นะ
เมื่อกี้ยังไม่เนี่ยค่ะ
แป๊บเดียวลังหนึ่งมัน100อ่ะ
ก็จะใส่อย่างเงี้ย เนี่ยพี่ต้นดูเดี๋ยวให้ลูกค้าดู
นะฮะไหน
นี่ไง
อันนี้ใส่อะไร พอเสร็จแล้วเราก็จะเก็บแบบนี้นะฮะ
เสร็จแล้ว จ้ะแล้วเก็บมาวาง
นี่สวยงาม นี่เป็นไงฮะ คมไหมคมไหม นะเห็นไหมฮะว่างานสกรีนของเรานี่รวดเร็วทันใจคุณลูกค้าสั่งได้นะเมื่อกี้ก็มีงานศพมาอีก งานศพใช่ไหม ส่งแบบมาเรียบร้อยแล้วเหลือวันที่นะก็อีกเท่าไหร่600 คัน
เนี่ยค่ะ
นะฮะก็เตรียมอีก
นี่ไง ก็ใส่ไว้อย่างนี้เมื่อกี้เสร็จเราก็จะพับก่อนรอบหนึ่งนะคะเห็นไหม
นะ งานด่วนมาอีก600
นี่อันนี้ก็จะพับใส่อย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ
600 คัน
เห็นปะ
นะฮะ ด่วนมากอ่ะ นะเดี๋ยวก็เตรียมอัดบล็อกใช่ไหม เราต้องอัดบล็อกกันนะเดี๋ยวไปเดินตรงนั้นเลยไหมเพราะว่าเดี๋ยวสัญญาณไม่มีอีกนะฮะเดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ เพราะตอนนี้เอ๊ะมันทำไมตัดสัญญาณนะผมแปลกมากเลยเขาบอกว่า 5G มาแล้วของผม 4G Limited ยังตัดโดนตัดเลยนะฮะผมอยู่กรุงเทพนะผมได้อยู่ชานเมืองยังโดนตัดเลยนะ แปลกเหมือนกันนะนี่เป็นไง ผลงาน แบบสวยมากอะนะสวยมากเมื่อกี้เราถ่ายทอดสดก็โดนตัดไป ใช่ไหมโดนตัดไม่ใช่โดนตัดหมายถึงว่ามันเหมือนว่าเครือข่ายมันไม่ค่อยชัดนะครับเครือข่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเป็นไง นะฮะเป็นไงคมกริบอ่ะช่วยหน่อยครับสแกนหน่อย เอ๊ะเป็นไงงานสกรีนของเราก็ ฟืดฟาดเหมือนกันนะรวดเร็วทันใจ นะ คนกลางนี่ต่อไปก็เดี๋ยวจะไปวิ่งนะ เพราะว่าเดินไป10 โลอ่ะ เห็นเดินเงี้ยไป10 โล10 โลแบบว่าเดินเดินไปเดินมาเดินไปเดินมานะ เป็นไงเพราะว่าพันคันเนี่ย ใช่ไหม ถ้ามาถ่ายด้านนี้ไม่จะได้เห็นแบบทั้งหมดเลย อะไรเนี่ย เป็นโรงงานจริงๆนะ เราเป็นโรงงานจริงๆนะ โรงงานผลิตร่มนะไม่ว่าจะเป็นร่มสกรีนร่มสั่งทำหรือว่าร่มสต็อกนะเรามีสินค้าเนี่ยพร้อมส่งให้คุณลูกค้าเลยนะไม่ว่าคุณลูกค้าจะต้องการพันคันหมื่นคัน500 คันอะไรเงี้ยเรามีสินค้าส่งเนี่ยช่วงนี้ใครบอกว่าโอ้โห เป็นยังไงผมไม่รู้อะแต่เราก็มีงานตลอดมีงานทำตลอดลูกค้าก็ happy ในการสั่งแล้วก็ส่งนะบางท่านก็กลัวแบบเฮ้ยของมีหรือเปล่ามี หมายถึงว่าเฮ้ยตอนนี้ทำงานหรือเปล่าทำบางท่านแบบว่าไอ้กลัวแบบหยุดเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วบอกทำแล้วก็เลยต้องไลฟ์สดบอกลูกค้าด้วยตอนนี้มีไหมไอ้ร่มอย่างเงี้ยอย่างเมื่อเช้านี้ก็500 คันเฮ้ยไม่ใช่เมื่อเช้าดิตอนบ่ายเนี่ยกำลังจะไปส่งเนี่ย วัดอะไรนะ ประชาชื่นนะฮะก็500คันเป็นร่มเด็กเราจะไปส่ง5 โมงเย็นเนี่ยนัดรับ5 โมงเย็นนะครับเนี่ยฮะก็คือลูกค้าไม่ได้ถามหรอกลูกค้ามันจะเอาเลยแหละบางทีก็พิมพ์มาบอกอะไรมาบอกนะเรามีงานตลอดเวลาเห็นไหมฮะเมื่อกี้ก็ทำอาร์ตให้ลูกค้าไปอีกแล้ว ก็เตรียมวางการเรื่องงานศพบางทีลูกค้าบอกอยากสกรีนโลโก้อะงานฌาปนกิจเนี้ยก็สามารถสกรีนได้นะภายในวันเดียว นะก็เสร็จแต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ ต้องบอกเราก่อนนะว่าเอาวันไหนเราได้แทรกงานให้ได้นะเราได้เร่งงานให้ได้ทีหน่อยก็วันต่อวันให้เราได้ โอกาสหายใจบ้างอะไรเงี้ยนะฮะแต่เราทั้งหมดนะขอให้ลูกค้าสั่งมานะฮะตรงนี้โอ้ถ้าด่วนๆมาเลย1,000 คัน 2,000 คันนะปาดแป๊บเดียวพูดปาดพูดปาดนะก็เสร็จแล้วนะเห็นไหมฮะเราทั้งผลิตร่ม แล้วก็ เย็บร่มสกรีนร่มมีร่มสต็อก จุดเด่นของเราเลยคืออะไรเรามีร่มสต็อกพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันทีจุดเด่นของเรานะแล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึงก็คือสกรีนได้เลย นะ สามารถที่จะได้เลยนะฮะอะไรนะ เป็นไงเป็นไง ของแท้รุ่นจัมโบ้นะฮะนี่แหละฮะเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆบางทีบางคนก็บอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เป็นอะไรเงี้ยเราไม่รู้นะแต่เราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเพราะบทสุดท้ายแล้ว เราก็มีทั้งบริษัททั้งลูกน้องทั้งอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ช่วยกันทำงานหาอะไร หางานทำอ่ะนะเพื่อว่าให้มีงานทำตลอดเวลานะเป็นความโชคดีของเราด้วยนะที่มีงานตลอดเวลานะอะไรก็มาขายกันในไอติม
ไอติมมาอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ลูกชิ้น
เงี้ยลูกชิ้น นะฮะเรามีทุกอย่างนะในซอยนี้อร่อยกันปะ
โอเคป่ะ
นะฮะ
เอาไอติมป่ะ
เอาไอติมป่ะ
เด็กๆติมไหม
เต็มไหม
มา ไอติมไอติม
เต็ม
อันนี้คนขายไอติม
นะมีเต็มด้วยโอ้ นี่มันทำงานไงเนี่ยโอ้ นี่ทำงานหรือว่าอ้วนไปเลย ฮะ
<laughs>
อ้วนไปเลย เฮ้ยโอ้โหไม่ไปส่งของแล้วเนี่ยอยู่นี่ดีกว่า
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหกถ้วย
อ่ะมีไปส่งของอีกนะ
หกถ้วยหกถ้วยค่ะ
นี่ มีไปส่งของอีกนะ คนส่งของบอกโหอยู่นี่ดีกว่าอิ่มเลยนะฮะ
<laughs> เรียกทุกคัน
เรียกทุกคันที่มานะฮะนี่ก็มีส่งของตอน5 โมงเย็นเนี่ย500 คันเมื่อกี้สั่งเข้ามาที่ติดสติ๊กเกอร์ที่เห็นน่ะร่มเด็กอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะ โอ้งานเป็นไงเท่ากันทุกตัวอักษร เครื่องของผมนี่ประมาณล้านกว่าบาท เนี่ยเครื่องของผมล้านกว่าบาทนะทำไปเล่นไป ยังไงดูเครื่อง ยังไงกริปเก็บนะฮะ คมชัดทุกตัวอักษรไม่ต้องห่วงนะเรื่องนี้ แล้วก็ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีเลยผมว่าช่วงโอกาสที่ดีที่คนจะได้รู้จักเรามากขึ้นนะเพราะเราทำตลอดถูกไหมเราไม่เคยได้หยุดในการพัฒนาเราไม่ได้เคยได้หยุดอะไรเลยนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นอ่ะเราก็ต้องทำงานตลอดใช่ไหมเราก็ สร้างการตลาดตลอดอ่ะหลายๆทางหลายๆแล้วลูกค้าก็มั่นใจเรามากขึ้นก็มีการบอกต่อผมต้องขอบคุณลูกค้านะ ทุกท่านเลยนะที่แบบช่วยเหลือผมอ่ะในการสั่งซื้อเราอ่ะเนาะในการสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นร่มพรีเมียมร่มสั่งทำร่มสกรีนร่มอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหผมต้องขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างมากเลยจริงๆนะฮะตรงนี้นะงานเยอะงานเยอะรับอีกนะ รับนะรับนะ รับอีกนะเดี๋ยวผมถ่ายเงี้ยเดี๋ยวผมก็มาถ่ายไอ้ทางออฟฟิศนู้นก็จะทำอะไร สติ๊กเกอร์ไปรับลูกค้าหน้าร้านไปทางนี้ โกดังเราก็สกรีนไปเย็บร่มไปนะโอ้โหออเดอร์มาปัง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 ปีนี้น่าจะเป็นปีทองของธนาคารร่มรวยนะฮะที่ กิจการดีมากนะฮะก็ขอบคุณลูกค้าที่แบบว่าสั่งซื้อเรานะฮะตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นต่างๆนี่ก็สั่งซื้อกับธนาคารร่มรวยตลอดนะครับเดี๋ยวต้องบอกน้องเลยตัวนั้น นะฮะก็เจ๋งมากนะฮะ นี่เป็นไงสวยนะสวยนะสวยไหมสวยไหมถ่ายบรรยากาศให้ลูกค้าดูว่าเฮ้ยโอ้งานสกรีนคุณภาพเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้เป็นไง นะเป็นไงฮะ สวยนะ คึกคักกันใหญ่เลย
เด็ก
พนักงานผมก็คึกคักกันใหญ่
ๆอยู่แต่
สนุกสนานกันไปนะตามระเบียบ นะสวยมากนะ
ส่วนมากเด็กเราจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำงาน
ต้องมีงานทำต้องมีงานทำ
<laughs> ต้องมีงานทำนะคะ
นะสวยครับ
เก็บ ตอนเก็บเราก็จะไปกางเช็คแล้วก็พับอีกรอบหนึ่งนะคะ
ต้องมีงาน
เพราะว่าเราอยากให้งานสวยๆ
โอเค นะครับก็เดี๋ยวผมยืนด้านนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เห็นผมนะตรงนี้นะฮะ ก็ ธนาค้าร่มรวยนะคุณลูกค้าก็ search ง่ายๆบน Google นะฮะแต่คำว่าธนาค้าร่มรวยนะครับก็ช่องทางติดต่อของเรานะครับ 0891246230 และ 0824477555 นะครับเว็บไซต์ของเรา www.tanasuna.com และอีกเว็บไซต์หนึ่งก็ธนาค้าร่มรวย .com ไลน์แอดของเรานะ @T0824477555 นะครับตอนนี้เราไม่ได้อยู่ออฟฟิศตอนนี้เราอยู่ที่โกดังออฟฟิศก็มีคนรับงานอยู่แล้วนะฮะเราก็จะมีทั้งถ่ายทอดสดโอ้ทำเหมือนแบบว่า ถ่ายข่าวเลยถ่ายอะไรเงี้ยถ่ายกีฬาโอ้ มีถ่ายที่ทางสถานีกับถ่ายทอดสดทางอะไรทาง อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ออกนอกพื้นที่อย่างเงี้ยก็สวยๆเก๋ไปส่วนใครที่จะไปไบเทคบางนาวันนี้ก็ยังมีงานอยู่ถึงวันเสาร์นี้นะฮะ
ภาคสนาม ใช่
ก็เข้าไปได้บูธที่ S12 นะครับเข้าไปอยู่ขวามือนะเดินไปหน่อยนะ
มีงานไทยเที่ยวไทยปะ
งานไทยเที่ยวไทยไม่มีแล้วหมดไปแล้วหมดไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วตอนนี้ก็จะไปซื้ออะไรเงี้ยเข้าไปซื้อได้นะถ้าใครสะดวกจะไปซื้อร่มเนี่ยโอ้ไปซื้อเลยนะเดินตรงไปอยู่ขวามือ
หมดแล้วอ๋อ มีร่ม อยู่ที่ไหน
เดินขวาสุด เมื่อไบเทคบางนาครับไบเทคบางนา
รอบนี้
บูธที่ S12 นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถึง3 ทุ่มถึง3 ทุ่มใช่ไหมต่อ3 ทุ่มครับผมก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ก็เจอน้องออนมาแล้วฮะก็ไปทุกวันถึงวันเสาร์นี้นะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อกันได้ครับผมธนาค้าร่มรวยนะครับก็ มาถ่ายงานสกรีนสวยๆนะให้คุณลูกค้าได้เห็นกันไปนะครับโอเคครับผมธนาค้าร่มรวยขอบคุณมากครับ